ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับผมมาจากกรุงเทพครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเลย อะไรนะสะพานข้ามที่มาจากพิษณุโลกนะครับก็มาถึงผมมาเจอนี่ครับร้าน ยังไม่เคยชิมนะร้านไอ เมืองเลยลาบเป็ดครับเมืองเลยลาบเป็ด ลุงเด่นจะมานั่งชิมลาบเป็ดตอนดึกๆเดี๋ยวก็จองโรงแรมไว้แล้วครับไปพักตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มกว่านะเดี๋ยวมาชิมลาบเป็ดกันครับ ครับ ร้านเล็กๆอยู่ข้างทางถนนสายเอเชียทางที่จะขึ้นไปทางจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูลาบเป็ดกันครับ ครับ เรามาดูเมนูเขาหน่อยผมเอาลาบเป็ดนั่นแหละครับ มาคนเดียวนอนลาบเป็ดแล้วก็ มีผัดเผ็ดหมูป่าลาบเป็ด กินแบบเป็ดอย่างเดียวเลยแล้วก็มีอะไรเป็ดมั้ยครับ มีอะไรนะต้ม
มีแต่ลาบอย่างเดียว
มีแต่ลาบนะ ต้มยำรังไข่เหรอ ต้มยำไข่ปลาตะไคร้กุ้งสดผัดเผ็ดหมูป่าเอาเนี่ยนะครับเนี่ยต้มยำรังไข่อ่อน ครับเอาสองอย่างเนาะแล้วก็ อันนั้นให้ผมแบรนด์หนึ่ง ครับลีลีจะซี่แบรนด์หนึ่งนะครับลองชิมดูครับ ครับบรรยากาศมันร้านข้างทางเนาะก็มีข้าวต้มข้าวต้มก็ไม่แพงครับมันเป็น ร้านอยู่ข้างทางก็ไม่น่าจะแพงมากแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงลองรอติดตามครับ ลาบหมูลาบทะเล70 บาทนะก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ครับ แกงหมูป่า70 บาทนี่ครับเมนู ครับยังไงรอติดตามอาหารนะครับ บรรยากาศที่ถนนสายเอเชียที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะแล้วก็ มันมีคลิปก่อนที่ผมเคยมากินอ่ะยำสบายนางหรือว่าก้อยเนื้อวัวอยู่ร้านอยู่ข้างหลังเนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกร้านนี้น่าจะเปิดใหม่ แล้วก็แต่ว่าถ้าผมเดินทางไปอีกหน่อยเนี่ยมันจะมืดมันจะเป็นเขตที่จะเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์จะเป็นป่านะครับโรงเรียนก็จะขอพักตรงนี้เลย โรงแรมตอนนี้ก็ ถ้าว่าเดินทางประจำก็ถูกครับ350 300เนาะพักคืนหนึ่งนะครับก็พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางต่อ ออกสัก7 โมงเช้าไปถึงเชียงรายก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับไปทำธุระเสร็จก็เข้าบ้านพอดี ครับ ครับ บรรยากาศฝนมันก็ตกทั่วประเทศเลยผมมาจากกรุงเทพก็ตกตลอดนะครับ วันนี้วันที่10ละ เจ้าตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วก็มาขึ้นเครื่องที่เชียงราย9:50 10 โมงถึงกรุงเทพ11 โมง ผมขับรถจากกรุงเทพมาตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม 35มาถึงพิษณุโลก ก็ ไปแวะกินเอากาแฟอเมซอนแบบแห้งมากเลยแบบใจสั่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บครับต้องมียาฆ่าเชื้อในการไปตัด คาเฟอีนมันแห้งเกิน ผมเลยไปสั่งไงไปสั่ง กาแฟอเมซอนไปสั่งแบบว่าคนห้องว่าอย่าง อเมซอนกาแฟอเมซอนกาแฟร้อนอเมซอน เขาไม่ได้ใส่ ไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลเป็นกาแฟเพียวๆครับโอ้มัน on the rock อ่ะ เราก็มาเจอคอกาแฟไงก็ไปนั่งกินเซ็ตโอ้โหเลยครับว่า มันแรงมากตาแข็งเป๊กเลยคืนนี้ นอนอาจจะนอนยากหน่อยเอาจดยาฆ่าเชื้อเพื่อให้ตื่นง่ายหน่อยเดี๋ยวรอดูลาบเป็ดผมนะครับ ลาบเป็ดกับต้มบวงเครื่องใน นี่ครับมาแล้วครับลาบเป็ดเป็นครับลาบเป็ดเป็น มีใบมะกรูดทอดมีใบนี่คืออย่างดีนะครับแล้วก็ดูต้มยำ พวงไข่นะครับ60 บาทอย่างละ60 บาท ก็โอเคนะครับก็เยอะเหมือนกันนี่ครับเดี๋ยวเรียนชิมมาดูเลยนะครับ ครับแต่ผมว่าอันเนี้ย น่ากินแต่ว่ามันขาดพริกทอดเนาะน่าจะมีพริกทอดนะครับนะเดี๋ยวชิมด้วยกันเลยครับ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมผักนะครับ ผักใส่น้ำแข็งมาให้เลย มันก็โอเคอะลุงเด่นใส่ไป2บวกหน้าแดงนะครับนี่ครับ70 บาทโอเคนะร้านนี้ก็60หรือ70นะครับลองชิมดู นะครับ เลยนคร พิษณุโลกมาแล้วก็จะไปอุตรดิตถ์มันจะมี มันอยู่จุดไหนนี่อำเภออะไรครับ วัดโบสถ์อ๋ออำเภอวัดโบสถ์นะมีชื่อหมู่บ้านไหม พระงาม ท่างามอ๋อแต่มันอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลวัดโบสถ์ครับ ชิมดูเดี๋ยวไม่ต้องเอาข้าวแล้วเพราะว่ากับมันเยอะ ครับชิมดูครับ ก็ใส่เครื่องในให้เยอะเหมือนกัน โอ้ เยอะนะครับเนี่ย โอเคครับ เน้นตับเน้นเครื่องใน ข้างบนเขาจะโรยด้วย เขาเรียกว่าอย่างไรหอมแดงเจียวครับ ครับ กินกับผักคนนี้ใช่เลย ครับอร่อยครับ วันนี้ฝนตกแบบทั้งทั่วประเทศจริงๆนะครับ เชียงรายตกกรุงเทพตก นครสวรรค์ตกมานี่ก็ตกครับ พวงไข่ใส่ไข่ให้เป็นลูกเลยนะไข่อ่อนนะครับลองชิมดูครับ มันระเบิดในปากเลยตุบนะครับ นี่ครับ มีเห็ด เห็ดอะไรอย่างก็เห็ดฟาง ลูกเด่นหน้าแดงก็หนึ่งใส่ไป2เบรกเอง นะครับ ใส่ไป2เบรกนิดเดียวเองครับ อร่อยครับ ลาบเป็ดเมืองเลยนะ แต่ก็ น่าจะเป็นเมืองเลยจริงถ้าว่าเคยไปกินที่อื่นไม่เห็นเขาใส่ อะไรอย่างก็ หอมแดงเจียวนะครับ ไม่เห็นเขาใส่หอมแดงเจียวนี่มีหอมแดงเจียวโรยหน้า ครับ เครื่องในเยอะ จาน70 บาทถือว่าผ่านแล้วเนี่ย ใบมะกรูด ใบกะเพราให้เยอะเลยครับ ชิมดูครับ นะครับ นั่นแหละครับ ร้านนี้ ปกติผ่านมาผมไม่ค่อยได้สังเกตว่าจะมีไหมตรงนี้แต่ว่าคลิปก่อนก็ไปกินร้านเนี่ยฝั่งตรงข้ามนั่นนะที่เป็นลาบ อีสานนะครับ ชิมดูครับ โซดาห้อน นะครับ อย่าว่าพวงไข่เลยกินแต่ ไข่อ่อนเนี่ยครับ70 บาทก็ถือว่าโอเคนะ มันระเบิดในปาก ทุ่ม50 2 ทุ่ม ไม่รู้จะนอนหลับไหมคืนนี้กินกาแฟแบบ กาแฟอเมซอนของแท้ ใจสั่นตุบๆตาแข็งมากเลยครับ อาจจะตื่นเจ้าแล้วก็ แต่ถ้าผมตื่นเช้าๆกลับมาถึงเชียงรายแบบเจ้าๆหน่อย กินพอให้มันค่า คนห้องว่าค่าอย่างค่าคาเฟอีนนะครับกาแฟมันแห้งเกิน ก็โอเคนะบางที่เมื่อเช้าผมไปแวะชิมในที่ ข้าวหมกแพะ ซุปหางวัวเขาขาย ถ้วยนี้เดียวเอง130 บาทแต่อันนี้ดูดิ จัมโบ้แต่รสชาติก็ พอประมาณ นะครับ แต่ก็โอเคอ่ะแต่ก็ถือว่าผ่าน ครับ ไปกินลาบปลาลงหนวดวันน่ะเหมาะ40 บาทมีแต่ไข่ปลาเต็มนะครับ ลาบ60 บาทแต่ลาบไปได้ไปเยอะลาบปลาได้ว่าอร่อย ที่เชียงรายครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็ไปพัก พรุ่งนี้เจ้าก็เดินทางก็ บ่าย 2ผมก็ไปทำธุระ แป๊บหนึ่งสัก 3-4 โมงก็เข้าบ้าน ไม่ต้องเอาข้าวเหนียวครับกินแบบนี้แหละลาบเป็ดเมืองเลย บรรยากาศดีมากนอนรับสบายนอนวันนี้นะครับฝนตกดี นะครับ มันมีเสียงเพลงผมไม่รู้ว่ามันจะผิด YouTube มันก็ไม่รู้เขาจะแย้งผมมาไหมเกี่ยวกับเสียงเพลงนะเดี๋ยวผมต้องรีบกินหน่อยแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวไปกินต่อที่ห้องครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาที่ตาม เพราะว่า เสียงเพลงมันดังผมกลัวว่า มันจะไปผิด YouTube แล้วก็เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวจะแบนผมนะครับ ขอตัวชิมต่อให้ครับ ผ่านมาแถวพิษณุโลก เลยมาสัก10 กว่ากิโลอยู่ฝั่งที่จะขึ้นเชียงรายครับจะเจอด้านตรงนี้นะเรามาชิมดูครับ ขอบคุณเพื่อนเข้ามาที่ตามครับ ว่าอร่อย คลิปนี้สั้นหน่อยแต่ว่า ผมกินนานผมกลัวลิขสิทธิ์ของเพลงเนาะมันจะโดนผมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ตามครับ คุณเด่น แต่ว่าก็สวยต่อแล้วก็นั่งต่อ สักพักหนึ่งเพราะโรงแรมอยู่ตรงนี้เองนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ตามครับ